สวัสดีค่ะ ตอนนี้สองเฒ่าอยู่กลางทุ่งนะคะ ที่บ้านป่าตุ้ม
นี่ ป่าตุ้ม
อำเภอพร้าวนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะคะ
อันนี้นา
อันนี้นา นาหวาน
แล้วก็มีต้นลำไย
ใช่ แล้วก็มีต้นลำไย
มี
ตรงหลังต้นลำไยนั้นจะน่าจะเป็นร่องน้ำเนี่ย สวยเลย น้ำดีมากเลยนะ
วันนี้วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
ยี่สิบกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม
อุณหภูมิตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด องศาค่ะ ฟ้าเปิดแดดเปรี้ยงเลย
อืมก็จะมีพืชพวกกล้วยลำไยนะ
ใช่ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะอำเภอพร้าว
เขาจะปลูกไว้ตามคันนา
ที่เห็นไกลๆตรงนั้นน้ำเป็นนาดำ
ท้องฟ้า
อืม มีบ้านน้อยอยู่กลางนา
ขึ้นท้องฟ้านะครับ
ปีนี้นะคะ มะม่วงมันออกดอกดีมากเลยนะ ต้นเล็กต้นน้อยออกดีจังเลยอะ
จังหวัดเชียงใหม่อำเภอพร้าวเป็นเป็นจังหวัดและอำเภอที่สมบูรณ์นะ
อันนี้มันถั่วกินกับน้ำพริกได้นะ เขาเรียกถั่วอะไรวะ ถั่วแปบหรือเปล่า
อืม
เป็นผักพื้นเมืองของทางเหนือนะ
ตรงนี้ก็นาดำเนาะ
ใช่ นาดำ
ก็จะมีเหมืองกันนะข้างหน้า
มีร่องเหมืองร่องน้ำ มะม่วงออกดอกค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยออกดอกดีจังเลยอ่ะ ปีนี้มันหนาวนานเนาะ
ใช่
ตรงนี้เป็นห้างนานะคะ เขาจะปลูกมะม่วงไว้ ดูมันออกดอก
มะม่วงตามคันนานั่นแหละ
ใช่ มันออกดอกออกแบบไม่เกรงอกเกรงใจเลย <laughs> ออกเยอะจริงๆ
แล้วก็มีพวกกล้วยนะ
ใช่ เขาปลูกกล้วย
แล้วก็มีอะไรต้นอะไรเนี่ย
หมักผู้หมักเมีย เนี่ยค่ะ หมักผู้หมักเมีย มันจะเป็นสีเขียว ถ้าหมักเมียมันจะเป็นสีแดง
แล้วตรงนี้เป็นนาดำ
นาดำค่ะ มีบ้านน้อยกลางนานู้นน่ะ ถ้าทางสงบดีจังเลยน่ะ
อืม
นาดำ มีทั้งนาดำนาหวานเลย ไกลๆนู้นจะเป็นดงกล้วย อากาศดีนะคะเนี่ย ฟ้าเปิด
ตรงนี้นาดำเหมือนกันเลยใช่ไหม
นาดำยาวเลย เขาเอาน้ำเข้าเนี่ย
ก็น่าจะเดือนกว่าแล้วนะ
ใช่ นาดำ
ข้างหน้านู่นก็เป็นบ้านคน
ข้างหน้านู้นบ้านคนค่ะ
ปลูกไผ่
ปลูกเป็นแนวต้นไผ่ไปเลย
ก็จะมีต้นลำไยข้างหน้านะ
ตรงนี้ไผ่เป็นแนวเลย
นั่นไง
ลำไยก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ พอมะม่วงมันออกช่อนะ ลำไยก็จะเริ่มแทงแทงดอกออกมา อีดอนะคะเนี่ยตอนนี้
สอง
นี่เป็นทางเป็นถนนเข้าไป
สามนาทีป่ะ สามนาทีครึ่ง หันทางโน้น หันไปบน หัน เอาละ
เอาบรรยากาศกลางทุ่งมาให้ชมนะคะ
อืม
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้สองเท่าค่ะ
แล้วจะสองก็จะอะไรดีๆมาฝากนี่เนี่ย
แล้วก็จะเอาอะไรดีๆที่พบที่เจอมาฝากนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ ที่สองเท่าตามสบายชิวๆสวัสดีค่ะ